ทุกคนเราสั่งอัลบั้ม NCT Universe มาอีก 2 อัลบั้มนะมาแกะก็คือว่ายังไม่ได้น้องเจโน่นะคือแบบว่าอยากแกะอีก แต่จริงๆแล้วเราก็ดิวการ์ด photobook เวอร์เจโน่ไปแล้วแหละจากเกาหลีอันนี้เราสั่งจีเวลของแจยอนมาเพิ่ม เพราะว่าก็ยังไม่ได้การ์ดเซลฟี่ ยังไม่ได้การ์ดเซลฟี่ของเจโน่เวอร์จีเวลนะก็เลยจะมาแกะอีก แกะอะไรก่อนดีอะแกะจีเวลก่อนแล้วกันเนาะไม่รู้จะทำไงเนี่ยไดอาน่าพาเจโน่มาหาหน่อยไดอาน่าไดอาน่าพาเจโน่มาหานะพี่หน่อยคือบั้มจีเวลมันบางแล้วก็แบบว่ามันแตกหักง่ายมากนะทุกคนแบบคือแบบมันบางอะแบบกองแก๊งด้วยแหละทำไงได้เพราะในนี้อาจจะมีสเปรย์การ์ดหรืออะไรอย่างงี้แต่ก็ให้การ์ดมา2ใบนะก็ดีแต่นั่นแหละต้องระวังเวลาแกะนะแกะกันเลยโอ้ยไม่มีดอกนะเห็นไหมบางเลยบางจับแล้วไม่รู้สึกว่ามีอะไรจับแล้วแบบไม่มีมา ไม่ได้เจโน่อีกแน่เลยอะหวังแจยอนแจยอนนะพาเจโน่มาหาหน่อยได้ไหมไม่อยากซื้อการ์ดแล้วโอ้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 เห็นแล้วแจยอนเขามากับน้องเต็นนะคะแจยอนมากับเต็นค่ะทุกคนแจยอนมากับเต็นไม่ได้เจโน่อีกแล้วอ่ะคือพี่เจโน่คือแบบไม่มาหาเลยอ่ะอันนี้มันไม่มีอยู่แล้วอ่ะคืออันนี้ไม่มีจริงๆอันนี้แบบไม่ได้อะไรนะคือแบบบางแบบรู้สึกไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะไม่รู้สึกอะไรเลยว่าเออเธอต้องได้นะอะไรเงี้ยไม่รู้สึกเปิดเพื่อความชัวร์ก็ได้เพราะว่าไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้อยู่แล้วคนเรามันนี่เห็นไหมไม่มีค่ะทุกคนบาเบไม่มีนี่แหละต่อมาเรามาแกะ photobook กันต่อเอ๊ะทำไมไม่ออกโอ๊ยเจโน่เจโน่มาหาพี่หน่อยคือแบบถ้าแกะเวอร์นี้ให้อีกเวอร์เราไม่แกะแล้วนะอุ้ยคือดิวการ์ดไปแล้วก็แต่ใจก็ยังอยากเปิดได้เองอะไรอย่างเงี้ยเปิดได้เองเปิดได้เองเปิดได้เองคุณน้องคุณอาได้ของซองชันแล้วก็มาร์คนะคะไม่มาเจโน่ไม่มาเจโน่เจโน่เจโน่อยู่ไหนคะ เจโน่อยู่ไหนคะ อีกอันก็ต้องแกะแล้วแหละ แต่เราก็ไม่ได้อีกอะ <laughs> เธอดิวไปแล้วเธอดิวไปแล้วโน่ไม่มาหา อุ้ย ไม่รู้ทำอะไรทำไมอะ ทำไมบ้านเป็นอย่างเงี้ย โอ๊ยทำไมบ้านเป็นอย่างเงี้ย คือให้พี่ลุ้นพี่ขอลุ้นไม่ใช่เปิดแบบมาแล้วแบบขอลุ้นได้ไหม ขอลุ้นนะ ขอลุ้น ไม่มีการซ้อนไม่ให้จ้ะ ใครมันจะไปโชคดีการซ้อนอะไรหลายหลายใบล่ะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วการทรงการซ้อนอะ มา มาหาบ่อยมาก ทุกคนมาหายกเว้นเจโน่อะ อุ้ยอุ้ย คือเดี๋ยวสติกเกอร์สติกเกอร์ ทุกคนมองเห็นแล้วใครอะชัลเลอร์น้องเลอร์น้องเลอร์มา ก็คือเจโน่ไม่มาโอเค เดี๋ยวเธอทำไมอัลบั้มเป็นอย่างนี้เอ็มทำอะไรเนี่ย ไงได้สติกเกอร์เชลเลอร์ด้วยอะได้สติกเกอร์เชลเลอร์ ได้สติกเกอร์เชลเลอร์ แล้วก็ได้โปสการ์ดมาตั้งสองใบเนี่ย อันนี้ คือผลรวมที่เราได้ ในการเลอร์แล้วก็อันนี้การ์ดคนสติกเกอร์ซองชานแล้วก็โปสการ์ดมาร์ค สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พัสดุก็มาส่งอีกแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็น Good Cinema นะคะ อันนี้เราสั่งจากร้านนี้เลยนะคะทุกคน ร้านคุณพิงค์นั่นเอง มาเรามาแกะน้องกันเลย เราสั่งเป็นเจโน่มานะคะ นี่เลยค่ะ เนี่ย photocard เซตนี้น่ารักมากเราชอบ อันนี้ก็คือโอเค อันนี้คือมีโปสการ์ดแล้วก็ photocard ด้วยนะคะ photocard SM ไม่ใส่ มาไปเปลือยเลยนะทุกคน SM คือ <laughs> ไม่ใส่ ซองอะไรมาให้เลย ไม่ใส่ดีนะน้องไม่เป็นอะไรนะ SM นะ แล้วก็อันนี้คือ โปสการ์ดค่ะ4x6เดี๋ยวนะนี่เลย อุ้ยแผ่นแบบ เหมือนรูปเนาะ บางๆไม่ใช่โปสการ์ดแข็งนะทุกคน เป็นแบบนี้เลยนะคะนี่น้องน่ารักมาก มากันที่กล่องต่อไป กล่องนี้นะคะก็คือ เราสั่งคิโนะเวิร์ดdeparture ไปนะคะ ก็คือน้องมาถึงแล้วคือแบบว่าเรานึกว่าคุณแม่ค้าจะส่งให้หลังปีใหม่อะไรอย่างนี้ ทีนี้เราได้รับพัสดุเร็วมาก เราจะได้ใครอ่ะ <laughs> แต่เราคงไม่ได้เจโน่อยู่แล้วแหละ 23 คนสุ่มคือแบบไม่มีดวงกับน้องแล้ว แต้มบุญหมดตั้งแต่ได้ special card น้องไปแล้วนะคะทุกคน มาค่ะเรามาแกะกันเลย อุ้ยลุ้นน่ะ <laughs> ลุ้นน่ะเจโนยา ถึงหนูจะพี่ก็จะเรียกหนู เจโนยาโอ้ยทุกคนแบบตื่นเต้นมากอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเราต้องลุ้นนะทุกคน เอ๊ะ ใครอ่ะ ใครเอ่ย แจฮยอน ได้แจฮยอนได้เจฮยอนมา ได้น้องแจฮยอนมานะคะ โอ้ย เปิดได้แจฮยอนครั้งแรกเลยนะเนี่ย นี่เลยทุกคนมาที่กล่องต่อไปก็คือ อันนี้เป็น photobook Universe นะคะอัลบั้ม 2021 ก็คือเราสั่งมาอีกแล้ว ก็คืออยากแกะได้โน่สักครั้งอ่ะ ถึงจะดิวการ์ดไปแล้ว แต่ก็ว่าถ้าครั้งนี้แกะไม่ได้อีกอ่ะ ก็คือแบบโอ้ต้องยอมแพ้แล้วแหละเพราะดิวการ์ดมาแล้วไงดิวการ์ดแล้วน้องไม่มาหาเลยคือแบบเราแกะหลายบั้มแล้วนะน้องไม่มาเลยอ่ะอุ้ยแกะยังไงเอ่ยแป๊บนึงก็คือแบบอันนี้เราสั่งจากร้านคุณดาวใน Twitter เลยนะคะทุกคน ก็คือถึงบ้านเราคือเร็วมาก 2 วัน โอ้แพ็คมาดีมากเลยค่ะ เอ๊ะ อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้เราไม่ได้สั่งอันนี้คืออะไรอะทุกคน ของแถมเหรอ อันนี้น่าจะเป็นอัลบั้มนะคะงั้นเรามาแกะอัลบั้มออกมาก่อนกันโอ้คุณดาวแพ็คมาดีมากเลยทุกคน โอ้ยเจโน่จะมาไหมบอกคุณดาวว่าคุณดาวคะจับเจโน่มาให้หน่อย อันนี้คืออะไรเอ่ย มาเปิดกันดีกว่า ของแถมเหรอคือแบบใช่ไหมอ่ะ มีของแถมด้วยเหรอน่าจะเป็นของแถมนะทุกคน อุ้ยน่ารักมาก ว้าว ของแถมน่ารักมากทุกคน โอเคหมดแล้ว นี่เป็นแบบว่ารูปน้องๆนะคะ ของแถมนี่เจอลูคัสมาเลยคิดถึงน้องเลย นี่วินวิน นี่นะคะเป็นรูปอุ๊ยน่ารักมากเลย ของแถมน่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนแบบดีมากอ่ะดูดิมีทุกคนเลย นี่เจโน่ นี่เราต้องใช้ใบนี้เรียก เราไม่รู้จะเอาอะไรมาเรียกน้อง เดี๋ยวเราเอาใบเนี้ยเรียกน้องแล้วกันนะ นี่น้องโช หยางหยาง มาร์ค คุณเกอร์ เสี่ยวชิง จีซอง ยูตา แฮชาน โดยอง พี่แทอิล แทยง ครบค่ะ 23 member มาทุกคนเรามาแกะอัลบั้ม อันนี้ก็คือเป็นของแถมเป็นสติกเกอร์ น่ารักมาก มาเรามาแกะบั้มกัน เจโนยา ครั้งนี้มาหาพี่เถอะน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 ะพี่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วให้แกะได้หนูสักครั้งเถอะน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 ะ photobook พี่ซื้อหลายทีแล้วยังแกะไม่เจอหนูเลยอะ นะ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 มาหาพี่เถอะนะคะ ทำพิธีแต่จ้าทุกคน แจยอนนะแจยอนไม่เคยพาเจโน่มาให้ เอาแล้วนะทุกคนเราจะแกะแล้ว มาเริ่ม มาเริ่มเลย อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เต็มใจไว้แล้ว เต็มใจไว้แล้วอะ เราขอลุ้น เอาอีกแล้ว เราขอลุ้น เดี๋ยว อยู่ไหนอะ อ่ะ อันนี้เป็นโปสเตอร์เนาะ อ้าว น้องแยกหน้ากันเหรอ อ้าว เดี๋ยวนะทุกคน นี่โปสการ์ด แล้วก็อันนี้ นี่โปสการ์ดได้ใครโปสการ์ด เฮนเดอรี่ โดยอง สติกเกอร์ได้โดยองนะทุกคน อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วแหละ น้องไม่มาก็ ใครอะ ยังยัง เราได้ยังยังอีกแล้ว เออนกมีอีกตามเคยค่ะทุกคน เออแต่ว่าเราสั่งไปอีกบั้มหนึ่งนะ รออีกบั้มหนึ่งมาส่งแล้วก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเนาะ ทุกคน เมื่อกี้เราแกะของเสร็จใช่ไหมแล้วทีนี้พัสดุก็มาส่งเลยงั้นเรามาแกะกันดีกว่า ก็คือ photobook เช่นเคยทุกคน แกะแบบทีเดียวเลยรวดเดียวจบ อันนี้เราสั่งในช็อปร้านใน Shopee มานะคะ อุ้ย จะกรีดโดนน้องอีกแล้ว แกะกันต่อแบบไม่หยุดเลยค่ะ วันนี้ มา ใครจะมาหาเราก็มา <laughs> เราไม่คาดหวังแล้ว คือแบบใครก็ได้อะมา มาเลยจ้า มาเลยจ้า โปสการ์ดเป็นใคร โปสการ์ดเป็นโดยองค่ะทุกคน โดยองมาหา อันนี้น้องโช เออ ไม่ใช่เจโน่อะใครอะเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับหัว หนูกูหนูกู น้องมาหา คือไม่คาดหวัง โอ้ยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากในที่สุดก็ได้น้องมาแล้วทุกคน ในที่สุดเราก็เจอกันแล้วในที่สุดเราก็เจอน้องแล้วอ่ะเจโน่ในที่สุดเราก็เจอน้องแล้วทุกคนคะเรา mission complete แล้วค่ะ ในที่สุดในที่สุดเราก็เจอเจโน่แล้ว 고마워 제노야. 드디어 지준이와 함께 우리라는 Universe로 เราก็ว่าเอ๊ะใครนะใครไม่คิดว่าจะได้น้องอ่ะจะร้องไห้ในที่สุด mission complete แล้วทุกคนก็คือแบบเมื่อกี้ไม่หวังไม่คิดว่าน้องจะมาหาคือไม่หวังแล้วอะในที่สุดในที่สุดในที่สุดคลิปนี้ก็มีความสมหวังนะคะทุกคนดีมากนี่นะคะ ผลพวงจากที่เราแกะวันนี้เลยก็คือนี่ น้องหยางหยางนะคะ เจยอน แล้วก็อุ้ยเดี๋ยว แล้วก็เจโน่เจโน่มาโอเคค่ะ ลากันด้วยแค่นี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราก็จะมาแกะ G-Well อีก ก็คือครั้งหน้าก็จะแกะ G-Well อีก ก็คืออีกนานน่าจะ เพราะว่าตอนนี้ G-Well ก็คือขาดตลาดมากเลย บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจโน่ 안녕.